สู่ขวัญอันนาคสิไปบวช บวชมาแล้วสู่ขวัญพระ หรือพระได้พัดยศจังหวัดน้องก็แตกนี่ได้มหาหรือว่าได้ พระครูได้ สมณศักดิ์ก็ไปสู้กันเพิ่นบอกได้กันเพิ่นบ่บอกเขาไป ไปสู้เพิ่นสิแต่งพระขวัญพระหยังขึ้นไว้เนาะก็ เอิ้นเขามาแล้วก็ นั่งก็สู้ การนั่งของผู้ที่สิสู้ขวัญจังโมลูกหลานนั่นสิสู้ขวัญ ถือวันหยังก็สั่ง แต่ว่าแต่ละวันนี่ สิมีใจเป็น หันหน้าไปตั้งใจเป็น สมมติว่าวันอังคาร ถือสู้ขวัญวันอังคารนี่ต้องพิจารณาไปทิศอีสานอีสานคือตะวันออกเฉียงเหนือ ใจเป็นที่พูดกันพินวี่ไปใจตาย ต้องเลือกทิศ พอสู้แล้ว ก็มิดไฟ การมิดไฟ เพิ่นสิแต่งไว้แล้วล่ะหมอไอ้พวกแม่ เฮ็ดพระขวัญเพิ่นสิแต่งน้ำมิดไฟไว้แล้ว หนึ่งน้ำเหล้า คันบ่น้ำเหล้าก็เอาน้ำหอมบ่แม่นน้ำธรรมดา บ่น้ำธรรมดานั่นน้ำอบน้ำหอมเด้กันนั่นกับพ่อใหญ่ก็เตรียมใส่ยามไปพร้อมกันเพิ่นบ่ได้เตรียมไว้ น้ำอบน้ำหยังมาเนี่ยหยอดใส่น้ำกับมิด มันค่อยผูกแขน ผูกแขนแล้ว พี่น้องก็ผูกเลยที่เป็นผัวเมียก็สร้างเป็นหยังก็สร้างว่าแต่ตู้ขวัญ ผูกหมดแล้ว เฮามาเป่าเทวดาขึ้นเลยแต่ว่าก่อนนั้นจะสู้เฮาเป่าเทวดาลงมาแต่ก่อน พอแล้วแล้วเป่าเพิ่นขึ้น บอกเพิ่นขึ้นเชิญมันขึ้นมาตัวตนตัวองค์องค์ไหนลงมา เบิ่งแยงในการทำพิธีในครั้งนั้น คือการนั้นอันสู้หยังก็ต้องเชิญเพิ่นลงมาเป่าสักเคตะวัน สักเคนี่คือเอิ้นเทวดา กันเป่าแล้วสู้ขวัญแล้วแล้วผูกแขนผูกคอต่อแขนแล้วเชิญมันขึ้น การเชิญขึ้นก็มีหลายบทเนาะแต่หยังก็สร้างต้องว่าเชิญขึ้น เฮาบ่เอิ้นเพิ่นบ่มา เพิ่นว่ามนุษย์เหม็น เพิ่นบ่เอิ้นเพิ่นบ่อยากมา หนังสือบอกว่าซั่น เอามีหยังถามไป
ขอบคุณหน่อยครับ ขอบคุณครับ
นี่สู่ขวัญ บัดนี้ คันเสียเคราะห์ เสียเคราะห์สะเดาะเคราะห์สะเดาะเคราะห์น้อย น้อยกับแม่บ่น้อยกับแม่จังนกจับบักหลางนี่ก็นกอื่นเนี่ยบ่เป็นนกเลี้ยง มันจับก็เป็นเคราะห์หมาเหี่ยวใส่ขาลูกหลานนี่หมูนี่ ก็เป็นเคราะห์ งูแลนรอดตะลวยเขาเห็นเจ้าของ ก็เป็นเคราะห์งูสิง
งูอื่นเป็นบ่ครับ อันงูอย่างอื่นเป็นบ่ครับ
บ่ แต่ว่าคันว่าเป็น งูสาเนี่ยก็ว่ามันบ่เป็นนั่นหรอกแต่ว่าตอนไปเฮ็ดทำพิธีไอ้ แต่งแก้เห็นเคยเห็นเจ้าไปเต็มบ่กาบกล้วยดิ กว้างคาศอกมุนเป็นเก้าห้องมีหัวทางมีหมอนมีอย่างยืนนอกบ้านสามแยกสามแพร่งนี่อย่าง ความเป็นว่างูสาเขาทำล้างมันไว้เลยนะ นี่ล่ะ ต้องไปเสียเคราะห์ ไปเสียเคราะห์ห้อนไหนมีน้ำสมป้อยสมยังสมป้อยเบื่อดอก เป่าว่าจบไปได้เฮ็ดสามจบจบหนึ่งเราสู่แล้วเอาน้ำสมป้อยเป่าท้องนั่น สามจบก็เป่า อันนี้เอาไปถิ่มนอกบ้านผูกคอต้อยแขนให้แล้วก็เอาไปถิ่ม เอาไปถิ่มแล้ว ห้ามเหลียวไปเบิ้ง ส่งเขาแล้วส่งไปแล้วเขาไป นี่เป็นเสียเคราะห์ เสียเคราะห์เสียเคราะห์ใหญ่กันเสียเคราะห์น้อยกันแต่งแก้กันล่ะเอาไปแล้วไป มันเฮ็ดบ่คือกัน ขันงูเข้าบ้านนกจับหมาเหี่ยวนี่เฮ็ดทงหนังว่าสามเหลี่ยมแท้คืบเจ้าของนั่นนี่เป็นสามเหลี่ยม แต่ว่ากันเคราะห์ใหญ่ เคราะห์ใหญ่อีหลีนี่ เอาศอกแทงกาบกล้วยมันที่ ขนาดที่แล้ววันนี้เขาขันเครื่องนี่เป็นเก้าห้อง เก็บแจงสมแจงหวานยังใส่นี่มัด หูแห้งหูกาหูหมูหูหมาทั้งกระยามีมาตะเกาอย่างหลายเต็มหม้อกอก แล้วก็เทียนขาอ้อมหัว
ภูมิปัญญาเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรม ตำบลของเรามีวัฒนธรรมที่หลากหลาย ซึ่งเกิดจากการสร้างสรรค์และการใช้ทรัพยากรของท้องถิ่น ภูมิปัญญาเกี่ยวกับการละเล่นพื้นบ้าน การละเล่นพื้นบ้านของเราเครื่องเล่นส่วนมากสามารถพัฒนาร่างกายและปัญญาของเด็กได้
เฮ็ดงานเกี่ยวกับศิลปะมาโดนปานใดแล้วจ้ะ
เฮ็ดมา39 ปี39 ปีตั้งแต่ เริ่มบรรจุครูที่แรก ก็อยู่กับงานศิลปะมาตลอด อยู่กับการ
อ่า
ตอนนั้นก็เป็นช่วงสอนเด็กก็สอนวิชาศิลปะ ดนตรีศิลปะพวก วาดรูประบายสีต่างๆนี่ ก็ได้เป็นตัวแทนของเขตของหยัง หลายกิจกรรมอยู่
อืม การสอน
การสอน ศิลปะ
เอ่อ เป็น คนที่เล่นดนตรีนี่มาโดนปานใดแล้วจ้ะ
ก็ โดนก็โดนมันก็เล่นบ่ได้แบบพอบ่ได้เป็นกิจลักษณะก็เล่นมาก็เล่นจากเล่นเพื่อจากเล่นผู้ยุ่งก็เล่นจังซี่นะบ่ได้ไปเล่นเป็นกิจลักษณะนะ แต่ว่าน้ำมวลน้ำหยังก็ เฮ็ดม่วนกันอะไรขึ้นแล้วบ่ได้ไปเล่นเป็นอาชีพหยัง
อ๋อดนตรีนี่มันเป็นจั่งใด
ดนตรีว่ามันก็เฮ็ดให้คนสนุกสนานตัว มันก็สนุกสนานคึกคืนมีชีวิตชีวาตัว <laughs> อ่า
เดี๋ยวนี้ เขาเล่นนำงานหรือว่าจั่งใด
อ๋อนั่นนี่ก็บางทีก็มีคนไปมาจ้างไปงานบวชก็จังก็ไป เรื่องเล็กน้อยก็ไปได้ งานบวชงานแต่งหยังก็มา แต่เป็นกันเองมันก็จะค่อยไปก็รับงาน ก็รอกระแลนะเล็กๆน้อยๆบ่ได้เป็นอาชีพอิหยังนะ
งานนำ
ยามว่างก็ไป
แล้วที่
อั่น เฮ็ดเกี่ยวกับพวกต่ำซิ่น พวกแก่งไหมอิหยังหมู่นี้มาจักปีแล้วจ้ะ
เฮ็ดมาตั้งแต่อายุ20 ปีจนว่าเฒ่าแล้วนี่จนบ่เห็นฮอดหุ่ง
อั่น ผู้ใดเป็นคน สอนเฮ็ดอิหยังจั่งซี้
แม่บังเกิดเกล้าแล้วนี่ตายไปแล้วล่ะเลย แทนไว้ สืบต่อแทนไว้ต่ำหูกมาเป็นตั้งแต่แม่หัดให้พู้นล่ะ
เอาแล้วแบบเฮ็ดจั่งใดแหน่จ้ะ พวกต่างหูกอิหยังหมู่นี้ ต้องแบบซื้ออิหยังเตรียมอิหยังแหน่จ้ะ
ตำอิฐก็ซื้อ แกงเฮ็ดเคียมันคันแม่นไหมน่ะนะแล้วก็มาย้อมแล้วก็มามัดหมี่ แล้วก็มาสืบแล้วก็มาตำมาทอนี่ล่ะ กับออกมาเป็นผืนให้นุ่งได้ซั่นตั่ว
นี่ขอถามชื่อนำได้บ่จ้า
ได้ อีแม่กองช่างยาชื่อเรา แต่ว่าตะกี้ตะกอนนั่น มันบ่ได้เฮ็ดอีหยังอีหยังดอกบัดแม่มาป่วยมาเป็นนี่มันจั่งค่อยเฮ็ดได้มันจั่งค่อยมีแนวเก็บมาจั่งค่อย มาเฮ็ดอันนั้นอันนี้จั่งค่อยรู้สึกมา ต้นนั้นก็รู้ต้นนี้ก็รู้ก็ค่อยเก็บมาปัวเจ้าของจนว่าอยู่เท่าเดี๋ยวนี้ บ่ได้ไปหาพบหมอจักเที่ยหลายปีแล้ว
อ๋อแล้วปีนี้อายุเท่าใดแล้วจ้ะ
72
สองแล้ว
72 ปี มีแต่ต้มแต่อาบสมุนไพรตลอดกินสมุนไพรตลอดน้ำเย็นบ่กินกินแต่น้ำอุ่น อย่างเดียว เคียงสมุนไพรแล้วกองจึ้มกึ้มอยู่จักว่าอาบเพื่อจักว่าต้มกินเพื่อจักว่าอิหยังเดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดเต็มฟดบุบๆอยู่เดี๋ยวนี้ต้มใส่เตาถ่านไว้ อันล่ะหมู่นี้มีแต่ยาเบิดนี่ บ่มีของขี้ร้ายจักแนวนี่
สามารถใช้เป็นยาได้หมดนะเนาะ
มีแต่เป็นยาได้เบิด อันนี้ต้นลักลื้นนี่ก็ไปหา มาปลูกไว้มาหว่านไว้ปีนี้ อันนั้นก็เป็น แก่นตะวันนั่นน่ะอันนั้นแก้ยึงดีดีเด้น่ะ แต่ว่าคนของบ่ฮู้จักเฮ็ดบ่ฮู้จักกินบ่ฮู้จักเอา บ่รู้จักใช้ไว้ เฮ็ดไว้ซุอย่างนั่นล่ะบ่ให้ผู้ใดตัวได้ แต่ว่าเพิ่นว่าแก้โควิดนี่เพิ่นว่าให้เอาใบอันนี้ ให้เอาใบหูดแล้วบัดนี้ก็เอากระชายแดงเอากระชายดำเอาข่าเอาตะไคร้เอาใบเตย เอาฟ้าจลาจลแม่นบ่ฟ้าจลาจลก็เอาตัวนี้ก็ได้เนี่ยแทนได้ แม่นบ่ตัวนี้ ก็เอาตัวนี้ก็ได้เนี่ย อันนี้มันเป็นตะเมียแมวเนี่ย เอาตัวนี้ก็ได้เนี่ยแก้หืดแก้หอบก็ได้เนี่ย ให้ว่ามีแต่ยาอันถอยอยู่ไหนเนี่ย ผู้เพิ่นมาถามนี่เพิ่นว่าเอาตัวนั้นตัวนี้ให้ตัวข่อยแน่ก็ได้มาหาให้เพิ่นคือเอาให้เพิ่นมาเอานี่เพิ่นเอาบ่ได้วันเพิ่นบ่จักตัวเอา เขามาได้เบิ่งอันนี้เบิดทุกอย่างบ่มีแนวว่าบ่มี
ไป
อันนั้นก็แม่น อันนี้ก็แม่นกระเจี๊ยบแดงอันนั้นก็แม่นนั่นต้นนาดหมู่ฮ้อนเป็นมูลมันเขาอาบอันใบนาดอยู่หั่น นั่นใส่ลายอยู่หั่น มีเบิดซุแนวล่ะผู้ใดถามหยังมีเบิดเอามาเหน็บไว้เบิดปล่อยเพิ่นตัวได้จักแนว ล่ะ
แล้ว
ก็ต้องรู้จักชื่อ
กิจด้านนาวลา
อายุจักปีแล้วจ้ะ
อายุ55 ปี
เรียนจบมาได้ไส
เรียนจบ ชั้นป.4 ป.6 เรียนจบชั้นป.6 อยู่ที่บ้านโรงเรียนบ้านห้วยหิน ม.มัธยมปีที่ 6 อยู่ที่โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์
แล้ว การ เป็นอยู่เกี่ยวกับ การเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่มันเป็นจั่งใดจ้ะ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ลำบากแล้วฝนมันก็บ่ดี มีแต่หญ้า
ปลูกผักปลูกนั่นปลูกนี่บ้างบ่จ้ะ
ก็ปลูกผักกินเองปลูกกล้วย ปลูกต้นกล้วยต้น บักพริก
ปลูกผักตามฤดูกาลน่ะเด้
ตามธรรมชาติเฮานี่ล่ะ
เออ เลี้ยงวัวเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังไปเด้
เลี้ยงงัว เลี้ยงไก่เห็นงัวบ่ ทายเอางัวนำ
เคยเรียนจบเกี่ยวกับเกษตรบ่จ้ะ
ก็บ่เคยแหล้วครับก็เฮ็ดมาตามที่เคยเฮ็ดมาตามผู้เฒ่าผู้นั้นเพิ่นเฮ็ดมาแล้วก็เห็นหม้องต่างต่างที่เคยไปทำงานทำหยังมาก็เลยมาเฮ็ดมานี่ล่ะ ตาม
คนในตำบลนี้เพิ่นมักปลูกมักกินผักอิหยังเป็นส่วนหลาย
โดยมากก็เป็นผักชีผักหอมตามธรรมชาติเรานี่ล่ะที่ไปปลูกอยู่พู้นก็มี ทางมันเป็นสวนครัวทางพู้นสวนผัก แล้วก็สวนผลไม้อยู่ทางหน้ามัน
พ่อปลูกผักผลไม้มาโดนไปค่ะ
แต่เฮ็ดมานี่เฮ็ดอยู่นี่ประมาณ6 ปี
เฮ็ดกินเฮ็ดขายแม่นบ่จ้ะ
แม่นครับเฮ็ดกินแล้วกินก็คือเหลือกินแล้วก็ออกขายนะ เพราะว่ามันปลูกพืชผสมผสานบ่แม่นว่าเราสิปลูกพืชหน้าเดียวแนวเดียวถ้าปลูกพืชแนวเดียวนี่มันสิบ่ถ้าหมดแล้วมันก็สิบ่มีแนวขาย คือขายแนวนี้หมดแล้วเราต้องไปขายแนวนั้นอีกจั่งซี้นะ มันเลยถึงอยู่ได้มันถึงไปเรื่อยเรื่อยจั่งซี้นะ
ภูมิปัญญาเกี่ยวกับประเพณีและพิธีกรรม คนในตำบลของเรามีประเพณีและพิธีกรรมที่คนในท้องถิ่นสร้างขึ้นมา เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่คนในสังคม